ช่วงนี้แม่ท้องมีอาการแบบนี้ใช่ไหม แสบคอ ร้อนอก เรอบ่อย เรอเก่ง แบบนี้เป็นอาการอะไรนะ วันนี้แอดมินพาแม่ท้องมาเช็คสัญญาณคนท้องเป็นกรดไหลย้อนกันค่ะ มาดูกันเลย และอย่าลืมแวะกดไลค์เป็นกำลังใจทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเลยค่ะ แม่ท้องรู้หรือไม่ว่า คนท้องมีโอกาสเป็นกรดไหลย้อนมากกว่าปกติ มักเกิดขึ้นในอายุครรภ์ 5-6 เดือน เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนั้นทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานช้าลง และทำให้กล้ามเนื้อหูรูด บริเวณปลายหลอดอาหารที่ติดอยู่กับกระเพาะนั้น คลายตัวบ่อยกว่าปกติ รวมถึงลูกในท้องที่ตัวใหญ่ขึ้น จึงเข้าไปเบียดกระเพาะ ส่งผลให้น้ำย่อยย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารทำให้เป็นกรดไหลย้อนนั่นเองค่ะ สัญญาณของโรคกรดไหลย้อน 1. แม่ท้องจะแสบร้อนบริเวณคอ หรือหน้าอกส่วนบน 2. ช่วงหลังตื่นนอน แม่ท้องจะมีความรู้สึกขมคอ ระคายเคืองคอ หรือว่าเสียงแหบ 3. เรอบ่อย เรอเปรี้ยว 4. คลื่นไส้ อาเจียน วิธีบรรเทาอาการกรดไหลย้อนสำหรับแม่ท้อง 1. รับประทานอาหารเป็นมื้อย่อยๆ แม่ท้องควรแบ่งอาหารเป็นมื้อเล็กๆ แต่ทานบ่อยๆ และเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนค่ะ 2. ไม่นอนหลังจากเพิ่งทานอาหารเสร็จ ควรนั่ง ยืน หรือว่าลุกเดิน อย่างน้อย 1 ชั่วโมงหลังทาน แล้วค่อยเอนตัวนอนนะคะ
Okay.
3. ไม่ทานข้าวคำน้ำคำ ควรดื่มน้ำหลังจากทานอาหารเสร็จ ไม่ดื่มน้ำระหว่างทานอาหารค่ะ 4. หลีกเลี่ยงอาหารที่อาจกระตุ้นให้เกิดอาการ เช่น ผลไม้รสเปรี้ยว อาหารรสจัด อาหารไขมันสูง น้ำอัดลม เครื่องดื่มกาเฟอีน อาหารที่มีส่วนผสมของมิ้นท์ 5. เคี้ยวหมากฝรั่งหลังรับประทานอาหาร มีการศึกษาพบว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งที่ไม่มีน้ำตาล และไม่ใช่รสมิ้นท์จะช่วยเพิ่มน้ำลาย ที่จะชะล้างกรดในกระเพาะอาหาร ซึ่งไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารได้ค่ะ 6. ใช้หมอนหนุนบริเวณลำตัวส่วนบนระหว่างนอนหลับ เพื่อให้หลอดอาหารอยู่สูงกว่ากระเพาะอาหาร และควรนอนตะแคงซ้าย 7. รับประทานโยเกิร์ตหรือดื่มนมเมื่อเกิดอาการ เนื่องจากเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยบรรเทาอาการแสบร้อนจากกรดไหลย้อนได้ 8. ใช้ยาลดกรดในกระเพาะอาหาร เช่น กาวิสคอน คนท้องทานได้นะคะ ส่วนปริมาณควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มใช้ยาด้วย เพื่อความปลอดภัยต่อคุณแม่และทารกในครรภ์ค่ะ ปกติแล้วอาการนี้ไม่เป็นอันตรายต่อแม่และลูกน้อยในครรภ์และจะหายไปเองหลังคลอด แต่หากอาการนี้ทำให้แม่ท้องตื่นขึ้นมากลางดึก มีอาการกลืนลำบาก ไอ น้ำหนักลด หรือว่าถ่ายเป็นเลือด ควรรีบไปพบแพทย์ เพราะว่าหากปล่อยไว้อาจส่งผลให้หลอดอาหารเกิดความเสียหายรุนแรงได้นะคะ เป็นแม่ท้องต้องเข้มงวด สำรวจทุกอาการบอกโรค อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร